ชุดนี้นะครับจะเป็นตัว servo motor นะครับ ซึ่งจะเคลื่อนที่นะครับเป็นองศาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ โดยสามารถปรับค่าได้โดยตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มค่าลดค่า การกำหนดค่านะครับจะเป็นวินาทีนะครับ ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่ง วินาที หมายถึงว่า ตัวนี้นะครับจะเคลื่อนที่ลงมาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามา เก้าสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วินาทีนะครับ ต่อไปตอนนี้เราจ่ายไฟให้แล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าไปเลย เพราะว่าตัวนี้ใช้บอร์ดชิลนะครับ โดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ของ Arduino Nano นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ servo motor ก็จะทำงานนะครับ อ่า สังเกตนะครับ อันนี้เคลื่อนที่ลงมา หนึ่ง สอง สาม วินาทีอย่างนี้นะครับ เคลื่อนที่ลงเคลื่อนที่ขึ้นอย่างละหนึ่งวินาทีนะครับ ถ้าเราจะหยุดการทำงานแล้วก็ปิดสวิตช์ครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off ธรรมดานะครับ ทีนี้เราอยากให้มันช้าขึ้นนะครับ อ่า ให้ช้าลงนะครับ ให้เราลองตั้งไปที่สักสองวินาทีนะครับ กดขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ผมตั้งอยู่ที่สอง ตัวนี้จะต้องช้าลงนะครับ เปิดสวิตช์ครับ อ่า พอมันขึ้นนะครับ นับในใจ หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง อันนี้เข้าใจนะครับ พอเราปิดสวิตช์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ มันจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมนะครับ ผมปิดอย่างนี้นะครับ มันจะ อ่า ให้ครบรอบก่อน มันจะไม่หยุดทันทีนะครับ ต่อไปครับ เราจะให้มันเร็วขึ้น เอาสักจาก สอง วินาทีนะครับ เป็นสักให้เหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ อันนี้เป็นปุ่มลดค่านะครับ ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์นะครับ เกิดอะไรขึ้น เร็วขึ้นนะครับ ความหมายคือตรงเนี้ยถ้ามันหมุนจากด้านบนไปด้านล่าง เก้าสิบ องศาเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งวินาที ดังนั้นถ้ามันหมุนจาก เก้าสิบ มา หนึ่งร้อย นะครับ จะเป็น หนึ่ง วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ